อาคินรู้ไหม คนเก่งเนี่ยเขาไม่ได้เก่งแค่จัดการเรื่องงานได้ดีได้อย่างเดียว เขาต้องจัดการเรื่องอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกได้ดีด้วย เรื่องบางเรื่องเนี่ยต้องรีบจัดการ อย่าปล่อยให้มันค้างคา เพราะไม่งั้นมันอาจจะสายเกินไปก็ได้
มึงจะเอาไงต่อวะคิน
คุณเก็บเขาไว้
เขาไม่ได้ทำอะไรผิด เขามีสิทธิ์ที่จะเกิดมาใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้
งั้นคุณลองคิดดูนะ ถ้าคนรู้ว่าเราคบกัน อยู่ด้วยกันแบบนี้ และเวลาผมมีงาน เขาอาจจะคิดว่าที่คุณได้งานนี้เพราะเรื่องอื่น
แล้วที่คุณเลือกผมมาทำงานเนี่ย เพราะผมถ่ายรูปเก่ง หรือว่าเรื่องอื่นของผมเด็ด ไม่ดีมั้งคนจะเห็น
สวัสดีครับ คุณตากล้อง
รู้ไหมหนิงจะโดนอะไร
กูพอจะรู้นะเว้ย ว่าการที่เราพยายาม แล้วมันไม่สำเร็จมันเจ็บแค่ไหน ถึงมึงจะบอกกูมาเป็น10 รอบ ว่าให้ได้แค่ความเป็นพี่เป็นน้อง แต่ว่าลึกๆอ่ะ กูก็ยังหวังว่ามึงจะใจอ่อนให้กูสักวัน
ขอบคุณนะพี่ ที่พี่มองเห็นตัวผม
แต่กลับมารักได้ไหมเธอเริ่มใหม่อีกครั้งกับคนคน